วันนี้เราลองมาเปิดร้านใหม่ด้วยกัน ร้านนี้ เป็นร้านใหม่ เพิ่งมาเปิดเป็นครั้งที่สาม ตอนแรกๆก็ยังซื้อน้อยอยู่ แต่พอซื้อรอบที่สองรอบที่สามเริ่มซื้อเยอะขึ้น เป็นธรรมดาครับ บางร้านลูกค้าเขา ยังไม่รู้ว่าสินค้าจะขายได้หรือไม่ พอเขารู้ว่าสินค้าขายได้เขาก็จะเริ่มซื้อเยอะขึ้น ขอให้คนขายใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปรีบให้ลูกค้าซื้อเยอะ ให้เขาเลือกด้วยความสบายใจ ถ้าเขาขายได้แล้วเขาก็จะเพิ่มเยอะขึ้นเอง วันนี้เรามาขายขนมด้วยกันครับ ลองดูลองดู ลองดูว่าถ้ายึดอาชีพนี้ จะไปได้ไหม ค้าขายบางทีก็ต้องใจเย็นนะครับ เราให้เลือกเราให้ลูกค้าเลือกมาอย่างละหนึ่งชิ้น แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดที่รถให้ เพื่อง่ายต่อการจัดสินค้า
ร้อย
ร้านนี้รวมแล้วหนึ่งร้อยชิ้นครับ
ที่ส่งน้ำไปเท่าไหร่นะ เก้าสิบห้าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยชิ้นสี่ร้อยบาท เดี๋ยวเราไปจัดขนมที่รถ
ร้อยชิ้นนะจ๊ะ
เอามาเรียงให้ลูกค้า
ครับ
ค้าขายต้องใจเย็นๆครับ เพราะว่าเราต้องให้เวลาลูกค้าด้วย ถ้าเราเปิดใหม่เราอย่าเพิ่ง ไปรีบไปรีบให้ลูกค้าซื้อเยอะ เพราะลูกค้าเขาไม่ตามใจเราหรอก เราต้องใจเย็นๆนิดนึง การขายและร้านค้าแบบนี้นะครับ ก็เหมือนขายแฟรนไชส์ ถ้าเราได้ลูกค้าหนึ่งล้านเราก็ได้หนึ่งแฟรนไชส์ ถ้าเรามีสักหนึ่งร้อยร้านค้าเราก็ได้หนึ่งร้อยแฟรนไชส์คิดง่ายๆครับ คิดแบบผมนี่แหละแบบสหภู ร้านนี้เบ็ดเสร็จแล้วซื้อหนึ่งร้อยชิ้นสี่ร้อยบาท กำไรก็ไปคิดเอาเองครับ ขนมจะตกประมาณชิ้นละสามบาทสิบ สามบาทยี่สิบ สามบาท แต่อย่าลืมนะครับ ต้องบวกค่าขนส่งด้วย มีค่าขนส่ง ร้านนี้เบ็ดเสร็จแล้ว ขนมร้อยชิ้น สี่ร้อยบาท
นอน
หนังไก่หนึ่งพวง
อ่ากลับแล้วก็นอน
หนึ่งร้อยบาท ห้าร้อยพอดีครับร้านนี้ ขายได้ห้าร้อยบาท
ก็ไปนอนก่อนคืนหนึ่ง
ต้องใจเย็นๆนะครับค้าขายบางทีร้านค้าใหม่เขาจะยังไม่กล้าขายไม่กล้าตัดสินใจ
ยกของหนัก
จะหยิบอะไรจะเลือกอะไรก็จะ ยึกยักยึกยักอย่างที่เห็น
ได้ครับแต่ผมไม่ล้างตา
แต่เมื่อเขาขายได้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะซื้อเยอะเอง
ครับแล้วผมก็บอกนะว่าผม
ใหม่ๆมาขายครั้งแรกซื้อแค่ยี่สิบชิ้นเองยี่สิบสามสิบชิ้น ครั้งที่สองก็เพิ่มมาเป็นห้าสิบชิ้นครั้งที่สามเพิ่มเป็นร้อยชิ้น ถ้าเขาขายได้เขาก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆต้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆอยากได้เงินเขาต้องใจเย็น
ไม่ได้เพราะว่ามัน
ร้านค้าก็ธรรมดาครับจะมีร้านเล็กร้านใหญ่ ถ้าร้านใหญ่นี่เรายกตะกร้าไปเขาเอาหมดเลย สองร้อยสามร้อยชิ้นเอาหมดเลย มีอะไรเอาหมดเลย ยิ่งถ้าสนิทกันไว้ใจกันแล้วเอาหมดเลย ก็ลองพิจารณาดูนะครับขายขนมแบบนี้ เป็นทางเลือกครับ สำหรับคนที่อยากมีอาชีพ
ไปไม่ได้ถ้าใกล้ๆได้เพราะว่ามันมากับเดือนแน่
ขอบคุณครับ
ครับมาก่อนเดือนนึงแล้วเราอยู่ที่นั่นกัน